สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Quillbot นะครับ Quillbot นะครับ ตัว Quill เนี่ยแปลว่า ไอปากกาที่มีขนนกอยู่ข้างบนนะครับ ที่เราเคยเห็นในหนังนะครับ ที่เขาใช้กันนะ Quillbot ครับ Quillbot เนี่ยเป็นเว็บ แอปพลิเคชันนะครับ ที่มี AI อยู่ในตัวนะครับ สามารถ เรียงภาษาอังกฤษได้นะครับ ให้เป็นประโยคได้ครับ เราอาจจะใช้คู่ๆกับ Google Translate ก็ได้นะครับ บางทีเราใช้ Google Translate เนี่ยมันเรียงประโยคไม่ถูกอะนะ เรียงประโยคไม่ถูกแล้วเราเอาไปแปลมั่วเนี่ย คนอ่านก็จะงงนะครับ แต่โปรแกรม Quillbot เนี่ย หรือเว็บ Quillbot เนี่ย ก็สามารถเรียงประโยคให้เราใหม่ได้ครับ ผมจะสมมติให้ดูนะครับ เช่น what name อย่างเงี้ย what name นะครับ มันก็จะเรียงใหม่ครับ ให้เป็นประโยคมากขึ้นนะครับนี่ครับ what is your name เห็นไหม สมมติว่าเราใช้ Google Translate นะพิมพ์ว่า สวัสดีตอนเช้า วันนี้ไป ทำงาน หรือไม่ อย่างเงี้ยครับ มันมาอย่างนี้เลยอ่ะ Good morning did you go to work today อะไรเงี้ยอ่ะ สมมติว่าไปให้ Quillbot นะครับ เป็นตัวเรียงประโยคให้ใหม่นะครับ Hello and nice morning is to that you went to today เห็นไหมมันก็ เป็นประโยคที่ อาจจะสละสลวยขึ้น หรือว่าเป็นประโยคที่ มันล้ำขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ นี่สามารถปรับได้นะ สมมติว่าผมเอาใหม่ นี่ครับมันสามารถปรับตรงนี้ได้นะ ปรับได้ ว่าจะเอาขนาดไหนนะครับ สมมติว่าเราประโยคอีกสักประโยคนึงแล้วกันนะครับ ขี้เกียจทำงานแล้ว lazy to work นะครับ ดูดีว่าจะเรียงประโยคใหม่ให้เราเป็นยังไงครับ เห็นไหมมันก็มาแล้วครับ มีทิกด้วยนะครับ มีทิก อาจจะบอกว่าตัวทิกเนี่ยสามารถใช้ตัวคำอื่นได้นะครับ เนี่ย นะครับ นี่ก็คือ AI นะครับที่สามารถเรียงประโยคภาษาอังกฤษได้ใหม่ครับ ก็ถือว่า work ในระดับหนึ่งเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวนี้สามารถพัฒนาไปไกลได้มาก